กราบนมัสการคร
อ่าสัาธุสาธุ
บ
ครับกราบนมัสการครับ
สาธุอายุวัฒโนสุขภลังลำลำรวยๆมีสุขกันรวย
ครับ มากับมาหลายเทื่อแล้วครับหลวงตา
หลวงตาบ่
มาหาแต่มาหาแต่พ่อใหญ่ตอง
หลวงตาบ่อยากออกสื่อ
หลวงตาไม่อยากออกสื่อ
ตาไม่ออกสื่อ
<laughs> บ่อยากแต่แต่ว่า
อขอขอ ขอยามใดเราก็ว่า
เออ
บอกแต่ตัวเลข
แต่ว่าเลขให้ได้อยู่แต่ว่าบ่อยากออกเพราะว่าบ่บ่อยากให้คนรู้หลาย
บ่อยากอืม งวดนี้ก็ได้ขอเนาะขออนุญาต
ขอ
ให้พี่น้องหาได้เป็นจังบุญ แต่ว่าหลวงตาเพิ่นก็บอกถูกเลยอยู่เด้อล่ะ
อ่างวดนั้นบอกหนึ่งหนึ่งตัวเดียวเด้
หนึ่งหนึ่งต้นสัก
ต้นสักก็รถ
ต้นสักเลย
เออ
ตัวเดียว
ออกมาหนึ่งหนึ่ง
อืมต้นสักก็รถตัวเดียวแล้วว่าหนึ่งหนึ่ง
ที่จริงเฮามานี่หลวงตาให้ทุกงวดเด้แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายออกเพราะว่าหลวงตาเราบ่บ่บ่อยากบ่อยากให้เอาออกแต่ว่าถ้าถามเลขเราบอก
ให้ทุกงวด อ่าบอกอยู่
เอาเที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นเที่ยวแรกเนาะที่หลวงตาอนุญาตที่บอก
โยน
อยู่
ให้ออกสื่อ
โยนไปเลยเด็กล่างเก้าสาม
ฮะ
โยน
โยนแบบใด
เก้าสาม
เก้าสาม
เด็กล่างเลย
ล่างอย่างเดียวเลยติหลวงตา
ล่างอย่างเดียวตัวเดียวพุทโธไปเลย
อืม
ยิงลางตัวเดียว
อืม
ฟันธงตัวเดียว
โยนหมดเลย
โยน
โยนโยนตุ่มเลยแล้วว่าตัวเดียวเลย
โยนตุ่มตัวเดียวเลย
เออแล้วทีนี้แล้วแต่ได้แค่นั้นบอกได้แค่
อ่า เก้าสาม
เก้าสาม
นั้นเก้าสาม
เอาสามตัวเดียว
แต่ว่าบนนี่บ่ท่านบอกเพราะบนเพราะมันเลขสามตัว
บน
โอ้
บนหลวงตาที่มีเลขสามตัวสั่นบ่ครับ
เลขสามตัวมันต้องมาเอามือเลขที่ออก
อืมใกล้ใกล้
มาเอาอะไร เพราะว่าเลขมันมันเลขสามตัวเพลนสลับกันเพราะเลขสองตัวมันไม่มีปัญหาหรอกว่ามัน
อืมครับ
แต่สามตัวนี่มันสิแลน
หลวงตาวัดป่าซื่อๆนี่แหละ
แค่นั้นแหละคันเอาเลขสามตัว
ตัวเดียวนี่บ่หลวงตา
ตัวเดียวแต่
ล่างพร้อม
มีล่างล่าง
ลางตัวเดียว
ส่วนมากนี่ของหลวงตาทั้งเขาเขาตรงเลยเด้
แม่น
โน่นไปสั่นแล้วเพราะว่า งวดก่อนก็ให้กำนันลือไปกับบ่ซื้อกัน บอกไม่ออกก็บ่ซื้อกันเอาแล้วแต่บ่ต้องถามบอกแค่นั้นถามบ่ซื้อก็บ่ต้องถาม
อืม
อืม
แต่ถามแล้วบ่ซื้อก็บ่ต้องถามบอกแค่นั้นจบถามอีกก็บ่ให้บอก
อืม
เอา
ตัวเดียว
ถามซื่อๆก็จะถามมาดิ
ถามซื่อๆอย่าถาม
ก็
อืม
คันบ่ซื้อ
แม่น
ถามมาซื่อ
อันตอนตัว อัน
บ่มีประโยชน์
บ่มีประโยชน์
อ่า
บัดยามเช้าว่าเสียดายเสียดายก็เสียดายก็เฮ็ดจังได๋ก็บอกแล้วบ่ซื้อ
งวดนี้งวดนี้เก่าสิลงล่างติ
ลงล่างอยู่ล่าง
เก่ายังยังอยู่นะหลวงตาเนาะ
ย่างย่างย่างบ่ไปไส
ว่าไปไสเก่าเบิดปีเลยเนาะงวด
แต่
เก้า
เนาะปีนี้
ว่าหกก็ยัง
เบิดปี
ฮะ
หกก็ยัง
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 หกกันยัง หกก็ยังยัง
เอาหกกับเก้าตัวเดียวกันแหละเก้าสามหกสามจังสี่ก็ได้เนาะ
แล้วแต่
บ่เราว่าจะเปลี่ยนบน
โอ้
เพราะว่ามันสิเพราะว่าหกมันสิยืนอยู่บนหรือสีลงล่างเพราะว่ามันสามตัวมันยังแย่งกันอยู่เดี๋ยวนี้มัน
ครับ
จับกันบ่ทันใดมันบ่ทันนิ่งเพราะว่า
อืม
คำว่าเลขที่ออกจากมืออื่นปุ๊บจำแดงปุ๊บเออเลขวิ่งเพราะมันอยู่ตัวแล้วโอเค
อ๋อ
คืองวดมันออกไอ้อะไรเก้าเก้าไอ้ออก
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าโอ
ครับ
้
กับ
ขันสุดท้ายแม่พอดี
หกห้า
โยมยาโสโทรมาลูกศิษย์ได้พอดี
อืม
หลวงตาสามสามตัวบนนี่ตอนนี้มีแล้วแม่นบ่
มันบ่ทันนิ่ง
บ่ทันนิ่ง
อ๋อแต่บ่ทันนิ่ง
บ่
หลวงตาเลยยังบ่ให้
บ่ทันให้กันเอาก็ถ้าเอามือเลขกันค่อยมาใหม่ตอนนั้นมันจึงสิได้ตาม
อืมครับ อืมค่อยมาใหม่อีกเทื่อนึงเนาะ
แม่นที่ให้แค่นั้นแหละ
ทีนี้เอานี่ตนเอาเลยนี่ตนสักแล้วว่า
เอา
ต้นสักเอาก่อน
เอากันแค่นั้นอืมเอาตาม
เก้าสามนี่ อันนี้คือ
ล่าง
ล่าง
บ่มีเปลี่ยนบ่ครับนี่หลวงตาเนี่ย
บ่
บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
บ่ว่ามันรู้ล่างมันพอเลขมันบ่ขยับ
เคยเห็นเที่ยวบ่เลขเก้าเลขออกเก้าสามข้างล่าง เคยเห็นบ่
เอา
เก้าสามหกสามเด้อพี่น้อง
เอาพี่น้อง
อืมนะเออแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ครับหลวงตา
เก้ากับหกตัวเดียวกันเด้
แม่น
เอออืมไอ้
เก้าสามหกสามแต่ว่าหกสามเขาไม่ได้เขียนให้เนาะ
เขียนแหน่
ก็แล้วแต่
เอาเขียนเขียนแน่ก็ได้เอา
เขียนให้แหน่ เขียนให้แหน่
ส่วนส่วนสามตัวนี่หลวงตาบอกว่า
คุณคนเอฟ ซี ห้องเที่ยเพิ่นก็บ่ปองก็มีเด้
มันของเฮาบ่ได้ออกเองเนาะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นของธรรมดา
หลวงตาว่าสามตัวก็มีแล้วแต่ว่ามันยังบ่นิ่ง
มานิ่งมันลอยอยู่
บ่
ก็เอาเอาสองตัวล่างไปก่อน
อืมมันลอยอยู่นี่
กลับน้ำในเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย เอา สองตัวล่างไปก่อนงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
หลวงตาวัดป่า
หลวงตาวัดป่านะครับ ครั้งแรกเด้อนี่ครับที่ออกซื้อเพราะว่าแต่ก่อนนี่หลวงตาก็บอกอยู่แต่หลวงตาบ่ให้ออกเนาะ แถวนี้ก็ขออนุญาตหลวงตา
อืม ครับ
จับภาพอันนี้โดนกับบ่ได้เดี๋ยวที่ว่าอาณาจารย์โป๊เปื่อยพุ่นนะ
โอ้อีกคือ
แม่น
จับอัน
อืม
ตัว
มันบ่สูงดอกเลขพอดีเลยอยู่ตัวพอหาหามก็ติดอยู่
หืม อืม
อืมอ่ะสำหรับตัวเลขของ หลวงตาวัดป่านะครับ ก็ได้ตามนี้เด้อเอาลางไปก่อนส่วนสามตัวค่อยร้อยใกล้ๆมือเนาะหลวงตาบอกว่ามีแล้วแต่มันบ่นิ่งนะครับ
ก่อนมือออกมือหนึ่ง
ก้อนมือออกมือหนึงเดี๋ยวก็
ยามแมลงมาเลย
รอนะครับ กดติดตามไว้นะครับ
ครับ สำคัญที่เฮาที่ว่างมาบ่ซั่นล่ะ นั่น
<laughs> มาต้องมาเพราะว่าสามตัวเขายังบ่ได้
อืมต้องมาเด้อ ผู้หนึ่งผู้หนึ่ง
เออ
บ่ว่างผู้หนึ่งก็มาเด้อ
อ่ะเอาทีมงานผู้ใดว่างก็มาต้องมาละ พี่น้องก็กดติดตามไว้เนาะ สำหรับ สองตัวได้ไปแล้วนะครับกลับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนนะครับหน่อยครั้งนะครับ ที่หลวงตาสิให้ออกซื้อได้ แต่ แอดมิน มาหลายเทียแล้วเนาะทีมงานเอามาหลายเทียหลวงตาบ่บ่ให้
เก้าสาม หกสาม
บ่ให้ทายแต่ว่าถามตัวเลขเราก็บอก
ห่วยมานี่ มานี่มันสิห้าปีแล้วบ่
แม่นเราบ่ยอมให้จักเทีย แถวนี้แสดงว่าหลวงตาอยากให้อยู่อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำ เพราะว่ามาสุเทียนี่มีแต่แอดมินเนาะ ได้ไป แต่งวดสิบเอ็ดนั่นก็ เต็มเต็มบังได้
งวดหนึ่งหนึ่งน่ะบ่
แต่ถ้าบ่มีเราก็บ่บอกเด้ถ้างวดใดบ่ได้เราก็ว่าบ่ได้ <laughs> บ่มีเราก็ว่ากันแล้วเออ
บ่มีบ่ได้
ถ้างวดใดมีเราก็บอกเนาะ
เก้าสามหกสามนะครับสำหรับหลวงตาวัดป่านะครับ พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับ งวดแรก งวดแรก งวดปฐมฤกษ์นะครับ หลวงตาที่
งวดแรก
ปล่อยออกสื่อออกเสียงนะครับแต่ไม่ได้ออกน้ำพี่น้องลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ
เวลาเวลาไปบิณฑบาตนี่คนถาม
ให้ตัวเดียว อืม
หลวงตาก็บอก
บอก
แม่นว่าหลวงตา
บอกบอก
บอกอยู่
บอกแต่ว่าหลวงตาบ้านเนี่ยก็บอกแล้วว่าซื้อ <laughs> อย่าอย่าถาม
บอกแล้ว
บอกว่าซื้อยะถาม
บอกแล้วบอกแล้วบ่ซื้ออย่าถามอีกอืม
เออนี่ละเอา
บอกแล้วต้องซื้อลงทุนแน่
เอา คันหลวงตาไปบิณฑบาตคันบ่ซื้ออย่าถามเด้อ
อ่าเออผ่านหน้าบ้านเจ้าอยู่แม่นเด้อ
พันอยู่
ถามถามตรงมือ
แน่
แต่ว่าบ่ถามเราก็บ่บอก
อืม
แต่ว่าถามแล้วบ่ซื้ออย่าถาม
อืม
<laughs> เราหัวเราะ
ถามแล้วบ่ซื้ออย่าถาม
เออเอา
อ้าวเก้าสามหก
เก้า
หก
สาม
สามหก
สาม
ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ
สาม
หลวงตาวัดป่า
อ่ะ
กราบนมัสการคร
กราบนมัสการ
ส
ับ
ครับ
าธุสาธุอยู่วันโนสุขภลังเอาเฮงเฮงเฮงรวยรวย
สาธุ สาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุ